ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะแอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะสวัสดีวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินมาสายอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ เมื่อวานนี้ลงคลิปบ่ไหวเนาะจ้าเนาะ เมื่อวานนี้แอดมินลงคลิปบ่ไหวเพราะว่าเมื่อวานนี้แอดมินก็ออกไปตลาดอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะไปขายของ กลับมาสามทุ่ม กลับมาสามทุ่ม แล้วก็มาแพ็คของส่งเนาะจ้ะเนาะ หอดหกทุ่มแอดมินก็เลย อัดคลิปบ่ไหวแอดมินก็เลยขอตัวนอนก่อนเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มาสายมื้อว่านี่แอดมินแพ็คของส่งให้มื้อนี้เด้อจ้ะเด้อแอดมินส่งให้ครบ ทุกคนแล้วล่ะเนาะจ้ะเนาะภายในหนึ่งหอดสามมื้อนี้ สำหรับท่านใดที่บ่ท่านใดของให้โทรมา อ่าถามแอดมินได้เด้อจ้ะเด้อเพราะว่าแอดมินน่าจะส่งครบทุกท่านแล้วล่ะเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจ สั่งครีมกับสบู่เด้อจ้ะเด้อก่อนจะไปรับชมเนาะจ้ะเนาะโฆษณาขายของอีกแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่และครีมนะคะ สำหรับครีมก็จะมีครีมชุดเซตกายานะคะ จะเป็นใช้สำหรับตอนกลางคืนและกลางวัน จะมีเซรั่มแล้วก็ครีมแล้วก็แถมสบู่สองก้อนชุดละสามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็จะมีครีมยาสำหรับทาตอนกลางคืนชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็จะมีสบู่สมุนไพรอัดก้อนสิบก้อนราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทคละได้สองสีสำหรับหนึ่งแพ็คนะคะ ท่านใดสนใจ โทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามส่งฟรีทุกรายการนะคะสำหรับท่านใดที่โทรมาแล้วบ่รู้ว่าจะสั่งแบบใดเนาะจ๊ะเนาะ โทรเข้ามาแล้วบอกว่า จะเอาสบู่หรือว่าจะเอาครีม เก็บเงินปลายทางเนาะจ๊ะเนาะแล้วก็ ชื่อที่อยู่ เบอร์โทรแค่นั้นเนาะจ๊ะเนาะแอดมินจัดส่งให้ รอรับอยู่บ้านได้เลยเนาะจ๊ะเนาะสำหรับท่านใดที่สะดวกโอนก็โอนเนาะจ๊ะเนาะสำหรับท่านใดบ่สะดวกโอนก็มีเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีทุกรายการเนาะจ๊ะเนาะ ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าสำหรับผลฮานอยมื้อวานเข้าอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ เข้าในหกชุดเด่นอีกแล้วเด้อจ้าเด้อแอดมินก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ เข้าในหกชุดเด่นเนาะจ้าเนาะแต่ว่าบ่แม่นชุดเน้นๆเด้อจ้าเด้อเจ็ดสี่ตัวตรง รอบพิเศษเนาะจ้าเนาะสำหรับท่านใดที่ได้แล้วให้หยุดนะคะ เข้าไปที่เด่นเจ็ด เหล็กล่องบ่มาเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้บ่มีแปดเลย สำหรับท่านใดที่ถูกรางวัลแอดมินขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเฮ่งเฮ่งปังปังกันเนาะจ้ะเนาะเข่าหกชุดเด่นติดต่อกันหลายมือแล้วเด้อจ้ะเด้อ เลขในตาราง บ่มีเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้เข่าแค่ชุดเดียวจับคู่บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ แอดมินจับได้เจ็ดสี่ตัวเดียวชุดเดียวเข่าไปที่รอบพิเศษสำหรับมื้อนี้ รับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้า ช่วงนี้แอดมินมาสายก็อย่าเพิ่งว่าแอดมินเด้อจ้าเด้อว่าพ่อเล็กเข่าก็มาสายบ่แม่นเด้อจ้าเด้อเพราะว่าช่วงนี้แอดมินเวียกหลายเนาะจ้าเนาะจะหารับผลไม้มาเป็นอาชีพเสริมเด้อจ้าเด้อแฟนคลับแท็กซี่ก็ พ่อได้ใส่เนาะจ้าเนาะก็พ่อได้ใส่จ่ายหารายได้เสริม เอ่อเพิ่มเติมซอยกันไปเนาะจ้าเนาะ แอดมินบ่ถิ่มบ่ปาท่านผู้ชมเด้อจ้าเด้อถึงจะมาสายแอดมินก็มาเนาะจ้าเนาะ รับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่แปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขในตารางนะคะ เมื่อวานนี้แอดมินกับบ่มีเวลาลงเลขเล่าให้เนาะจ้าเนาะเพราะว่าแอดมินก็ออกไปตลาดตั้งแต่เที่ยงแอดมินก็เลยบ่มีเวลาลงให้ ศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปด สองสามนะคะ เด่นศูนย์และรองหนึ่งนะคะสำหรับมื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะจ้ะเนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่บ่ชื่นชอบ ชุดหกชุดเด่นแอดมินจับให้นั่นให้ท่านผู้ชมจับเอาเองแล้วจ้ะเด้อเลขในตารางนะจ๊ะเนาะ สำหรับสายวิ่งกับเด่นศูนย์และรองหนึ่งนะคะเมื่อวานสายวิ่งเข้ากับมาด้วยจ้ะเด้อสองรอบสำหรับเอ่อเลขเด่นเจ็ดเนาะจ้ะเนาะหกชุดเด่นนะคะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สาม หนึ่งสาม เจ็ดสามและ แปดสามนะคะ ต่อไปจะเป็นสามชุดเน้นๆเนาะจ้ะเนาะ แต่แอดมินก็ไม่อยากให้ทีมหกชุดเด่นนะจ้ะเด้อเพราะว่า ส่วนมากจะเข้าในหกชุดเด่นนี่เนาะจ้ะเนาะ แอดมินขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ